รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
จากเทือกเขาแพนโดรา สู่ดินแดนใต้ท้องทะเล
กบนอกกะลาในวันนี้นะครับ กลับมาตามกันต่อในเรื่องราวของหนังกลางแปลงในยุคปัจจุบันที่หน่วยหนังแต่ละหน่วยนั้นต้องปรับตัว สร้างจุดขายจุดเด่น เพื่อให้เกิดการจ้างฉาย เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าบรรยากาศการฉายหนังสมัยนี้จะอลังการขนาดไหน
มาดูสิว่าเขาว่าดี
ต้องยึดให้ดีนะเพราะว่าเพื่อมีลมเข้าใจปะ ไม้มา
ตอนนี้นะคะก้ามปูก็ตามพี่ตุ๊กมาสถานที่ที่เขาจะมีการจัดกิจกรรมฉายหนังกลางแปลงขึ้นค่ะ
หมดทุกคน นี่เราเคยมาพื้นป่ะ
แต่จริงๆอ่ะการฉายหนังกลางแปลงอ่ะมันจะต้องมีองค์ประกอบเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุปกรณ์ เครื่องส่งเครื่องเสียงจอหนังเอง
โอเค
สถานที่มันก็มีความแตกต่าง อย่างกลางหุบเขาอย่างเงี้ยค่ะ มันจะต่างจากแบบการฉายหนังกลางแปลงที่อื่นยังไงบ้าง
พอเป็นงานใหญ่ปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้ อุปกรณ์สเกลใหญ่ในปัจจุบันเนี่ยมันมีงานอยู่หลากหลายงานหลักๆทั่วไปของหน่วยหนังกลางแปลงณปัจจุบันนี้ก็เป็นงานแก้บนแล้วก็จะมีงานวัด
ค่ะ
งานทำบุญ100 วันงานบวชอะไรพวกนี้ก็จะราคาสูงมาหน่อยเพราะว่าบ้านหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
หลายปีเขาจะจัดงานสักครั้งหนึ่งเวลาเขาจัดเขาก็อยากจะได้
ค่ะ
มีหนังไปฉายเขาก็ต้องหาให้ดีหน่อยก็จะราคาสูงกว่าหนังแก้บนแล้วถัดไปยิ่งขึ้นกว่านั้นก็คืองานในลักษณะนี้เขาเรียกว่างานอีเวนต์ความมาตรฐานทุกอย่างต้องมาตรฐานทั้งหมด
อืม ค่ะ
ทำข้างบนทำข้างล่างหมดเลยติดไฟ ติดลำโพงอะไรติด แล้วขึ้น ถ้าในอดีตเนี่ยตัวหนังต้องมาก่อนเจ้าภาพต้องการหนังเรื่องอะไรตัวหนังจะเป็นตัวนำเลย
ค่ะ
แต่ณปัจจุบันเนี่ยด้วยตัวหนังมันไม่ได้ดึงดูด คนให้จะมาดูหนังได้ 100% เพราะว่ามันมีสตรีมมิ่งเข้ามา
ค่ะ อ่ะ
มันมีสิ่งหนึ่งที่คนมันไปดูหนังแฟนคลับที่ดูหนังมันไปดูหนังอย่างอื่นได้
ค่ะ
ก็เลยทำให้ตัวหนังดึงดูดไม่ได้เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในภาคกลางเนี่ย อันดับแรกเลยเจ้าภาพ เขาต้องการเนี่ยหนึ่งเลยเขาจะบอกเลยว่า จอขนาดไหน
อืม
สเกลจอขนาดไหนเครื่องเสียงขนาดไหน
อืม
อุปกรณ์ต่างๆเป็นแบบไหนเนี่ยตรงนี้จะเป็นตัวกำหนดราคา
ค่ะ
มากกว่าตัวหนังตัวหนังก็จะเป็นประเด็นรอง
อืม
พี่ตุ๊กมองว่าคนเดี๋ยวนี้มาเที่ยวนอกจากการที่จะดูเสพตัวหนังมาฟังเครื่องเสียงแล้วสิ่งหนึ่งที่คนดูเดี๋ยวนี้เป็นเหมือนกันคนนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะไปเที่ยวน้ำตกเที่ยวเขาเที่ยวอะไรเที่ยวทะเลเขาชอบถ่ายรูปไปลงเฟซ
อืม
ลงส่งไลน์ให้เพื่อน
อืม
เพราะฉะนั้นหน่วยหนังกลางแปลงเดี๋ยวนี้สิ่งหนึ่งที่มันเป็นความสำคัญมากๆพี่ตุ๊กมองว่าอันเนี้ยคือเป็นเคล็ดลับเลยนะหน่วยใครอยากทำหน่วยหนังจะต้องสวยก่อน อย่างจอพี่ตุ๊กเองเนี่ย ก็จะมีจุดขายนอกจากอุปกรณ์ที่เราต้องพัฒนาตลอดแล้วเนี่ยก่อนฉายเขาจะต้องทำให้คนดูเนี่ยมีความรู้สึกอินไปกับตัวหนังให้มากที่สุด เวลาเปิดเพลงก็ต้องมีการพูดอเนาว่าวันนี้เราจะฉายหนังเรื่องอะไรมันขนาดไหน
ก็แสดงว่าต้องมีคนพากย์คนประกาศ
แน่นอนคือคนที่ติดขุนแผนภาพยนตร์เนี่ย ส่วนใหญ่พอหาขุนแผนภาพยนตร์เนี่ยเขาต้องบอกเลยว่า ต้องมีการพูดการพากย์ถ้าไม่มีคนพูดคนพากย์ไปเขาไม่หาเลยก่อนฉายเนี่ยเราก็ต้องฉายตัวอย่างหนังที่เราจะฉายคืนนี้เอาตอนสนุกสนุกมาฉายคนดูก่อน
ก็คือทำไฮไลท์ถ้าภาษานี้เออโอ้ค่ะ
ทำไฮไลท์ หมายถึงว่าเขาเรียกว่า spoil ก่อนนะ
เออ
ให้ดูว่าโอ้ไฮไลท์ของหนังเรื่องนี้แล้วพอถึงตอนที่มันจะดีสุดๆอะไคลแม็กซ์เราก็หยุดบอกว่าเดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อเขาก็ต้องรอดูไง
อืม
ให้กินข้าวเลือดนั้นฟุ้งไปทั่วป่า รถจักรยานซึ่งจะมาชนกับรถถัง มาแล้ว ในพุงยานั้นนะโอ้โหตาเลือก
หลังจากที่จัดเตรียมงานกันอย่างยาวนานข้ามวันข้ามคืนนะคะตอนนี้ค่ะหน่วยหนังกลางแปลงของขุนแผนภาพยนตร์เนี่ยก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทั้งจอแสงสีแล้วก็เสียงเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มเลยแหละค่ะพร้อมต้อนรับความสนุกให้กับทุกคนที่มารอรับชมหนังกลางแปลงค่ะ
โอ้โหเป็นสกู๊ปพิเศษมอบให้ก่อนดูหนัง
เอาจริงๆนะหนูสารภาพเลยหนูว่าไม่เคยเห็นแบบสเกลของหนังกลางแปลงที่ใหญ่ใหญ่แบบเต็มคาราเบลขนาดนี้คือทั้งแสงสีเสียงอุปกรณ์อะไรเงี้ยเพราะปกติเราก็ จะดูแต่หนังกลางแปลงที่มันอยู่ตามตรอกซอกซอยถ้าเห็นนะคะก็คือแบบมีทั้งไฟ มีทั้งลำโพงสองข้างที่แบบดังก็คือเมื่อกี้เราแอบสังเกตก็คือจะมีน้องที่เขาต้องคอยกดไฟตามจังหวะเพลงด้วย
ถูกต้อง อันนี้ก็คือเหมือนคอนเสิร์ตเลย เป็นงาน lighting เหมือนคอนเสิร์ตเลย
โอ้ ค่ะ
ก็จะเล่นได้ทุกซีน ซึ่งตรงนี้เรามีการออกแบบดีไซน์ไว้แล้วว่า
ค่ะ
ไฟจะต้องติดตั้งตรงไหน
อืม
แล้วก็เพลงนี้จะต้องเล่นซีนอะไรน้องก็ต้องซ้อมกันไปโดยอัตโนมัติทุกวัน
อืม ก็เหมือนกับเป็นการเรียกแขกด้วย
ใช่
ตามชมมันแน่นอน
ไฮไลท์ของเรานี่เลยค่ะ อยู่ด้านหลัง อันนี้ก็คือเป็นเครื่องฉายหนังใช่ไหมคะ
ใช่อุปกรณ์การฉายวันนี้เรียกว่าจัดเต็มเลย
โอ้จัดเต็ม
ในยุคปัจจุบันก็เป็นการฉายในระบบดิจิตอลหมดแล้วเป็นเครื่องฉายโปรเจคเตอร์ที่คุณภาพสูงงานนี้ดูที่ไฟเต็มหมดเลยคือถ้าใช้เครื่องฉายที่มันคุณภาพต่ำๆหรือว่าตัวเล็กๆมันจะไม่พอมันจะมองไม่เห็นเลย
ค่ะ อืม
ปกติแล้วเนี่ยเราใช้แค่ตัวเดียวเนี่ยก็พอแล้วแต่งานนี้
ค่ะ
ใช้ฉายพร้อมกันทีเดียว2เครื่องเลยภาษาของเครื่องฉายหนังสมัยใหม่เขาเรียกว่า stack
การ stack เนี่ยมันจะทำให้ภาพในหนังมันเป็นยังไงอะคะ
ภาพในหนังมันจะสว่างแล้วก็ชัดขึ้นเพราะว่ามันเหมือนกับเราทาสีรอบที่1แล้วก็ทาสีรอบที่2มันก็จะสว่างขึ้น
อ๋อ อันนี้ก็เป็นเครื่องฉายหนังที่เป็นระบบฟิล์มอยู่เลยหนูว่าเคยเห็นแต่แบบเล็กๆที่มันจะมีแบบควันๆออกมา
ใช่ อันนั้นคือยุคแรกๆเลย
อ๋อแสดงว่าเราเก่าเหรอ <laughs> เราโบราณ
ยุคแรกๆที่ใช้เตาที่เป็นถ่านฉายแต่อันเนี้ยจะเป็นยุคหลังที่หน่วยที่เป็นหน่วยใหญ่ๆต้องมีเครื่องฉายชุดนี้ไม่ได้ใช้มา10
ค่ะ
ปีแล้วเครื่องนี้ แต่มีอายุประมาณ30 ปี เครื่องฉายฟิล์มนี่โหรายละเอียดของดิจิตอลที่เราเห็นมานี่ไม่ได้ครึ่งเลยเริ่มต้นที่ตัวให้กำเนิดภาพก่อนเหมือนโน้ตบุ๊ก
จ้ะ
นี่เลยหัวเครื่องฉายหัวเครื่องเนี่ยเป็นหัวใจเลยในอดีตนี่เฉพาะหัวนี้หัวเดียวเนี่ยบอกได้เลยว่าซื้อรถกระบะได้คันหนึ่ง
ค่ะ โอ้โห
<laughs> จะมีคุณสมบัติที่ว่าฉายแล้วฟิล์มจะไม่เกิดความเสียหายอันนี้ให้กำเนิดลมเพราะว่าความร้อนสูงมากเกินกว่า100 องศา
ค่ะ
แสงที่ออกมาจากแหล่งให้กำเนิดแสงมันจะถูกโฟกัสมาเหลือแค่35 มิลลิเมตรเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเราเอาแว่นขยายไปส่องแดดอ่ะมันจะร้อนสามารถเผาได้เลยมันเลยจะต้องมีที่ให้ความเย็นเข้าไปหาหัวเครื่อง
ค่ะ อ่า
นี่คือชุดให้กำเนิดแสงอันนี้เขาเรียกว่าเตาฉายมันเป็นเตาที่ได้รับความนิยมสูงมากมีตัวรวมแสงมีหลอดอยู่ข้างในมีพัดลมข้างในเนี่ยเยอะแยะเลย
ค่ะ อา
มันสำคัญไม่งั้นมันจะไม่มีแสงออกไปตัวนี้ มันจะใช้ไฟ DC กินแอมป์สูงด้วยระดับ 100 แอมป์ขึ้นไป
ค่ะ ค่ะ
100 แอมป์ขึ้นไปเนี่ยมันต้องมีหม้อแปลงของมันซึ่งหม้อแปลงก็ต้องเป็นหม้อแปลงขนาดใหญ่
อืม ค่ะ
ก็เนี่ยเขาเรียกเนี่ยอันนี้คือชุดหม้อแปลงแล้วนอกจากนั้นไอซิลิคอนว่าหนักเตาฉายว่าหนักหัวฉายว่าหนักแล้วสิ่งที่มันคู่กับเครื่องฉายแล้วจะทำให้มันดูสวยงามก็คือชิ้นนี้ขาตั้งเครื่องฉายสามารถรับน้ำหนักไอ้ยักษ์ใหญ่ของเราเนี่ยได้ ในยุคนี้ต้องใช้คำว่ามันไม่ใช่ยุคของมันแล้วแต่พอไม่ใช่ยุคของมันเนี่ยพี่ตุ๊กมั่นใจว่าโลกมันหมุนวน สมมุติว่าวันนี้ถ้ามาตั้งที่กาญจนบุรีอย่างนี้คนดูก็เอ้ยเชยว่าแต่ถ้าไปตั้งในกรุงเทพหรือว่าในสังคมเมืองเนี่ยคนจะตื่นเต้นมาก
มันคลาสสิก
เพราะเป็นนั้นว่าเด็กรุ่นเราไม่เคยเห็นอะ
คือมันเป็นอะไรที่มันดูมีคุณค่ามันมีเสน่ห์มาก
เพราะฉะนั้นก็พอในยุคดิจิตอลมันเริ่มถึงจุดอิ่มตัวถ้าหาทางออกไม่ได้เราเข้ามาทางไหนเราต้องออกทางนั้นเราก็หาทางออกด้วยกันเราก็มีสมบัติที่เราเก็บเอาไว้
ค่ะ
ยุคนี้บางกลุ่มเขาต้องการอะไรที่เป็นอารมณ์แบบย้อนยุค
ค่ะ
เราก็พยายามที่จะเอาสิ่งเหล่านี้ซึ่งเก็บไว้10 ปี ปัดฝุ่นออกมาเพื่อที่จะมันนำเสนอให้เด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่สามารถดึงดูดให้หนังกลางแปลงอยู่ต่อไปได้
เร็วเข้าเร็วขยันขยันหน่อย
เพราะว่าต้องมีคนแกล้งแน่ๆเลยนะเนี่ยใช่ไหมพี่เซิง หัวหน้าเขาคุยด้วย อ๋อพี่เซิงเดี๋ยวผมจะเรียกแล้ว
ก็ได้หัวหน้า
อันนี้มันคือเหมือนกับเป็นมนต์เสน่ห์ของหนังกลางแปลงอย่างหนึ่งป่ะคะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่เลยครับเนี่ยเป็น
หนังกลางแปลงแท้ๆต้องแบบนี้
แล้วปกติเวลาพากย์อย่างเงี้ยค่ะเราจะรู้กันอยู่แล้วป่ะอย่างเรามาสี่คนเราแบ่งกันยังไงมีการเตรียมมีการอะไรก่อนไหมคะ
มันไม่ได้ซ้อมอะฮะบางทีต้องใช้ปฏิภาณไหวพริบกัน
อย่างของวันนี้ครับนี่คือไม่ได้ซ้อมแล้วก็ไม่ได้เตรียมว่าจะพากย์อะไรด้วยเพราะเราทำงานจนวินาทีสุดท้ายกระทั่งออกเดินทางครับ
บอกนะเว้ย ข้าแต่หวยไม่ได้เลยนะ ไม่ติดแน่นทนนานเลย
อย่างเมื่อกี้พี่โรจน์พากย์กี่คนนะ
ไม่รู้ครับนับไม่ถ้วนเลยฮะ <laughs> เพราะว่าก็เราก็ไม่ได้เตรียมไว้ว่าเราจะพากย์ตัวอะไรแต่มันเหมือนเราพากย์จนเข้าขาครับ
เราจะรู้ว่าอันไหนเราจะพูดอันไหนพ่อจะพูดอันไหนพี่จะพูด
ใช่ครับถ้าเกิด ถ้าเราจะนั่นเราเหมือนเราจะเอ่ยเสียงไว้ก่อน อะไรเงี้ยเขาจะรู้ว่าอ๋อเราเอาตัวนี้
อ๋อมันมีที
ครับ
เฮ้ยไม่เอาแบบนี้
ตามแต่ตัวหน้าหนังเนาะบางเรื่องก็จะมีผู้หญิงมากผู้หญิงน้อยเราก็จะดูแบ่งกันค่ะอย่างพี่กบนี่ก็จะเป็นนักพากย์ท่านที่สามารถพากย์บทตลกได้ไหลลื่นมาก
ก็จะเป็นตัวล้อมให้กับน้องๆแล้วก็ให้น้อง เดินเป็นมือ
เป็นกำลังใจให้นะ อะไรแล้ว โดนหัวหรอก
ยังหาดูแบบนี้ได้ที่ไหนบ้างอะคะตอนนี้หรือว่าหาดูได้ยากแล้ว
หาดูได้ยากแล้วครับนอกจากว่าเจ้าภาพเขาระบุ
อย่างที่มาทำนี่ก็เป็นการอนุรักษ์เอาไว้ฮะด้วยใจจริงๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเอาง่ายๆเราพากันในสตูค่อนข้างสบายครับ เนี่ยออกมาวันนี้กลับมาเที่ยวด้วย
คิดว่าหัวใจของการพากย์หนังกลางแปลงเนี่ยค่ะคืออะไรอะคะ
กลางแปลงเนี่ยต้องใช้ความชำนาญจากการพากย์มา
ใส่จิตวิญญาณเข้าไปครับแล้วก็พยายามสะกดคนดูให้อยู่
คิดว่าหัวใจของการพากย์หนังกลางแปลงส่วนหนึ่งก็คือความสดค่ะ มันเฉพาะหน้ามันเกิดขึ้นอยู่แล้วก็มีคนดูอยู่เดี๋ยวนั้นเลยมันไม่สามารถเทคได้เหมือนการพากย์ในสตูต้องเต็มที่ใส่เต็มค่ะแล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้า
พวกเราต้องร้องเรียนเรื่องนี้กับ
กบคิดว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของทีมเวิร์คค่ะทีมเวิร์คที่เราผสมผสานกันเรารู้ว่าคนนี้เป็น main คนนี้เป็นรองแล้วเราก็ เข้าขากัน แล้วก็พอเรารู้จังหวะกันแล้วเนี่ยมันก็จะผสมผสานแล้วก็ไปด้วยกันได้แล้วก็สามารถเอาประสบการณ์เก่าๆของเราเนี่ยค่ะการเปลี่ยนเสียงการมีหลายๆเสียงรู้จังหวะหนังอะค่ะแล้วก็เอามาเล่นกับหนังเอามาเล่นกับเพื่อนๆทุกคนในทีมได้อย่างสนุกสนานแล้วก็ทำให้มันออกมาสนุกที่สุดอะค่ะอันนั้นคือ จะได้สนุกทั้งคนดูแล้วก็สนุกทั้งตัวเราด้วยที่เราทำอะค่ะ
กูจับตัดแล้วหมดแล้วโอ้โหเฮ้ย ลูกช่างมัน
ปรบมือให้กับทีมพากย์นะคะขนาดนี้เป็นการพากย์สดแต่ว่าถือได้ ทำออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบมากทำให้เรารู้สึกได้ feel แบบเพลินไปกับหนังเลยอย่างเงี้ยหนังก็ไม่เคยดูแต่เรารู้สึกเราสนุกไปกับเรื่องมากจริงๆสุดยอดมากขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ
และตอนนี้นะคะกาบูก็อยู่กับเสี่ยเล้งนันทวันภาพยนตร์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสี่ยเล้งตัวจริงเสียงจริงเลย
ตัวจริงเสียงจริง
<laughs> ก็คือเอกลักษณ์มากับหมวกแดง
ถ้าไม่มีหมวกแดงตัวปลอม
<laughs> ค่ะเสี่ยเล้งช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าทำไมภาคอีสานเนี่ยถึงแบบนิยมดูหนังกลางแปลงอะค่ะ
การดูหนังกลางแปลงคือการ มันเข้าถึงประชาชนเข้าถึงชนบทจริงๆและเป็นการดูง่ายนะมีอาจจะมีเสื่อพื้นหมอนใบก็มานั่งดูได้สบายๆบรรยากาศธรรมชาติเย็นๆนะฮะเย็นๆดีแล้วหนังกลางแปลงเรามีหลายรส มันมีทั้งบทหนังตลกหนังบู๊หนังหลายๆอย่างรวมกันในคืนเดียวเนี่ย
ค่ะแล้วความแตกต่างของการฉายหนังกลางแปลงของภาคอีสานกับภาคอื่นๆเนี่ยค่ะลักษณะเด่นหรือจุดเด่นนะคะ
แต่ละภาคไม่เหมือนกันนะ อย่างภาคกลางเขาก็เล่นคนละอย่างกับเราคือจออาจจะไม่ใหญ่แต่ว่าตู้เขาจะเยอะเครื่องเสียงเขาจะมากกว่าเรานี่แหละประเด็นนี้แต่ส่วนอีสานนี่จะเล่นจอใหญ่แล้วก็เน้นเพลงมากกว่า เน้นการ อาจจะเน้นการให้ความสุขก่อนดูหนังอะว่าอย่างนี้
ก็คือแบบว่าเรียกอารมณ์
ใช่เรียกอารมณ์คนดูเรียกอารมณ์ให้คนดูร่วมกับเราก่อนที่จะดูหนัง
อันนี้เรียกว่าจอ
อันนี้เขาเรียกจอมุกหลังเทา
จอมุกหลังเทา
จอมุกหลังเทา
มันคุณลักษณะมันเป็นยังไง
คือตัวนี้ให้ความสว่างให้ความชัดเจนมากกว่าจอธรรมดาทั่วไปถ้าเป็นพวกดิจิตอลจะต้องเอาจอพวกนี้
จอมุกหลังเทา
ครับแต่จอพวกนี้จะใช้นานไม่ได้
ค่ะ
อย่างมากหนึ่งแรง
หนึ่งแรงนี่หมายถึง
หนึ่งแรงก็คือเดือนตุลายันพฤษภา เราใช้จอเปลืองที่สุดคือหนึ่งแรงเปลี่ยนหนึ่งผืน
ค่ะ ซึ่งผืนหนึ่งก็น่าจะหลายตังค์อยู่
ก็ครึ่งแสน
โอ้
ครึ่งแสน
เฉพาะราคาจอหนังนะคะครึ่งแสน
ครึ่งแสน ครึ่งแสน
อือหือ
เพราะว่าเราขึ้นลงทุกวัน
ค่ะ
สีจาก ขาวสดๆมันก็จะไปเหลืองบ้างอะไรเนี่ย
ทำไมต้องขึ้นลงทุกวันเราตั้งค้างไว้เลยไม่ได้หรอคะเฮียสำหรับถ้า
ไม่ได้ ไม่ได้
จัดงาน4 วัน 5 วัน
อ๋อไม่ได้เพราะว่าการตากแดดของจอทำให้จอมีปัญหาเยอะ
อ๋อ
แดดส่องเยอะทำให้เหลืองเร็ว
นี่ก็ขออนุญาตเฮียนะคะมาจับจอนะคะก็คือจอมุกหลังเทาเนี่ยเฮียเล้งเนี่ยเขาบอกว่าคุณภาพดีถ้าลองจับดูเนี่ยผิวของเขาก็จะเหมือนแบบเป็นผ้าใบแต่บางอ่ะแล้วมันก็จะมีความลื่นสีของเขาก็จะแบบเป็นสีเงาเงาสีเทาเงาเงาอย่างเงี้ยค่ะ และการขึ้นจอหนังนะคะของนันทวันภาพยนตร์เนี่ยเขาก็ยังใช้คนนะคะก็คือเป็นพี่ๆทีมงานเนี่ยที่ปีนขึ้นไปความสูงนะคะก็อยู่ที่ประมาณ10 เมตรค่ะกำลังพลเขาก็ใช้กันประมาณ12 คนนะคะในการขึ้นจอหนังขนาดใหญ่นี้ก็คือ26 เมตรซึ่งอันนี้ก็เป็นลักษณะของจอมุกหลังเทาค่ะที่ใช้ในการฉายหนังกลางแปลงนะคะที่จะทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยสว่างแล้วก็มีความคมชัดค่ะ พี่ไม่กลัวเหรอคะ
ถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวนะมันอยู่กับความเสี่ยงนะฮะ
ปีนขึ้นไปนี้เราต้องไปทำอะไรบ้างอะก็คือไปผูกคล้องอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ ไปคือผูกคล้องมัดเชือกร้อยให้มันเป็นระเบียบครับ
อ๋อ
มันจะได้ดูสวยงาม
แล้วให้มันตึงมันต้องตึงไหมคะ
ใช่ครับใช่
และนอกจากจอแล้วที่นี่มีบูธดีเจเนอะแน่นอนว่าในเรื่องของเสียงเฮียก็ต้องให้ความสำคัญ
ใช่
ใช่ไหมคะ
เสียงนี่เราต้องเช็คทุกวันก่อนจะขึ้น
ค่ะอันนี้เห็นลำโพงแบบ
ครับ
เยอะมากเลยค่ะเฮีย
ก็ไม่ถือว่ากลาง
อันนี้กลางเหรอคะ
กลางๆไม่เยอะไม่เยอะกลางๆ
ค่ะ
คือลำโพงเนี่ยเราเน้นว่าต้องมีครบทุกดอก
คือการฉายหนังกลางแปลงในยุคปัจจุบันนี้ก็ต้องทำให้เหมือนกับเป็นเวทีคอนเสิร์ต
ใช่ให้เหมือนมาเลยคอนเสิร์ตกลางแจ้งโดยที่ไม่ต้องมีเวทีให้เขาดิ้นอยู่ข้างล่างนี่แหละ
แสงสีเสียงจัดเต็มพอดิ้นเสร็จแล้วอารมณ์มาแล้วก็มาดูหนัง
นั่นแหละ โล test โล test 3 4 5ครับในด้านเสียงเราจะแบบเบาๆวันนี้เอาแค่ครึ่งเล่นก็พอ
เฮียเล้งเองเนี่ยนันทวันภาพยนตร์จะต้องมีการเปิดดนตรีสร้างบรรยากาศ
ใช่ ครับเปิดเพลงก่อน
ก่อนการฉายหนังเปิดเพลงก่อนซึ่งดีเจก็คือ
ใช่ใช่ถูก ดีเจสบะ
ดีเจสบะ
ใช่
คนนี้เองค่ะ
คนนี้เอง
คนนี้เอง
กลางวันเป็นเฮียเล้งกลางคืนเป็นดีเจสบะ
โอ้ทำไมเราถึงทำเองอะคะขอถามนิดนึง
<laughs> ก็ทำก็ยังไม่มีใครที่จะแทนเราอยู่เพียงแต่ว่าเราทำมาแล้วนานแล้วอ่ะ
ค่ะ
ยังต้องทำเองตลอดเพราะว่า แฟนๆยังคิดถึงอยู่ก็เลยต้องทำเองตลอด วันนี้เป็นการพิเศษครับนันทวันภาพยนตร์ครับ
อย่างนันทวันภาพยนตร์นะคะก็คือเป็นหน่วยที่มีการปิดวิกเนาะเจ้าเดียว
เจ้าเดียว
ของไทยเลยตอนนี้
ก็อาจจะพูดได้
ก็อาจจะพูดได้เพราะว่าไม่ค่อยเห็นเจ้าไหนนะคะ
ใช่ใช่
ราคาค่ะเฮียปิดวิกมาเริ่มตั้งแต่ราคาเท่าไหร่ก็ในอดีตก่อน
อยู่ที่คนจ้างกำหนดเองอันนั้นเราไม่เกี่ยว
และเฮียพอรู้ราคาไหมคะตอนนี้อย่างคนจะเข้ามาชมงานประมาณเท่าไหร่ราคา standard
บางที่ไม่แน่นอนบางที่ก็120 140 150แล้วแต่เราควบเขาจะควบอะไรกับเราแค่นั้นเองควบใหญ่
150
ครับ
มาดูหนังแต่ก็ถือว่า
ไม่มากก็อาจจะมีรถแห่หรือมีคอนเสิร์ตตามหลัง
คือไม่ใช่ว่าเสีย120หรือ150จะเข้ามาดูหนังอย่างเดียวแต่จะมีคอนเสิร์ตมีรถแห่
ก็มีบางที่ที่เราเล่นเดียวเดียวบางที่ที่เล่นเดียวเดียว
ก็มี
มี
ก็เต็มเหมือนกัน
ก็เหมือนกัน
แต่เมื่อก่อนเนี่ยการปิดวิกก็คือเป็นหนังล้อมผ้าจะเป็นลักษณะเดียวกันก็คือใช้ผ้าล้อม
ใช้ผ้าล้อมอันนั้นคือไม่มีอะไรคือตั้งหน้าตั้งตาดูหนังอย่างเดียว อันนั้นไม่เหมือนกันไม่มีการเปิดเพลงไม่ดิ้นไม่มีอะไรไปถึงก็2 ทุ่มก็คือขายบัตรแล้วก็ดูหนัง
ก็คือล้อมผ้าขายบัตรดูหนัง
ใช่ดูหนังใช่
แต่เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไงยุคสมัยนี้วิวัฒนาการเนอะ
ใช่
สังคมมันเปลี่ยนไปยุคสมัยเปลี่ยนไป
ต้องเปลี่ยนไป คนมันเครียดต้อง
คนมาเครียด
พยายามเต้นให้หายเครียด
อันนี้ก็เป็นหนังกลางแปลงในยุคที่เทคโนโลยีหรือความเจริญก้าวหน้าต่างๆมันเติบโตหน่วยหนังกลางแปลงก็ต้องมีวิวัฒนาการมีการปรับตัวมีการสร้าง character เอกลักษณ์เหมือนกัน
ของเรานันทวันภาพยนตร์หนังกลางแปลงเหนือกาลเวลา
เหนือกาลเวลา
เหนือกาลเวลาด้วย
แม้ว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาเปลี่ยนพฤติกรรมของการดูหนังมากขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่สามารถทำให้หนังกลางแปลงยังอยู่เหนือกาลเวลาได้คือการปรับตัวของหน่วยหนังแต่ละหน่วยให้เข้าใจในความเป็นไปคิดหาจุดเด่นเอกลักษณ์สร้างสรรค์วิธีการที่เข้ามาสอดประสานกับการฉายหนังกลางแปลงอย่างลงตัวเพื่อให้มหรสพนี้ยังคงมีอยู่ได้ต่อไปชั่วกาลนานเทิน
อย่าลืมติดตาม YouTube Channel ทีวีบูรพา Official และกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ